ตะเอ นี่ฮะอยู่ที่ร้านสมชายเทอร์โบนะครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับแล้วก็เพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับผม นี่วันนี้อยู่กันที่ร้านสมชายเทอร์โบบ้านหลวงนครปฐมนะฮะ เจ้าเต้าเหลืองพลอยชนกครับคุณพลอย เหลืองๆสวยเลยครับเต้าเหลืองเต้าเหลือง เราไปที่หน้างานมาคนหนึ่งแล้วครับ หน้างานที่ว่างานประตูเวนะฮะ วันนี้มาเจอที่ ร้านน้าสมชาย <coughs> มาชมกันนะฮะ ชมบรรยากาศโดยรวมของร้านด้วย ประมาณนี้ โอ้โห นี่คัน บ้านเดียวกันครับพลอยนก FXZ 360นะครับ นี่เครื่องยนต์ Isuzu 6 UZ1 310แรงม้านะฮะ บล็อกนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่36เนี่ยนะฮะ อยู่ในทั้งกิก้าแล้วก็360แต่งเต็มครับ แต่งเต็มสวยงามสุดๆไปเลย เดี๋ยวดู ฝั่งขวาดีกว่า ดูห้องเครื่องก่อน นี่ เทอร์โบนะฮะเทอร์โบ VGS ของ IHI น่าจะเป็น RSG8 นะครับ น่าจะเป็นเทอร์โบรุ่น RSG8 ของยี่ห้อ IHI อันนี้ก็ ยางเส้นนะฮะตัดแก้มยาง มีส่วนช่วยให้แก้มยางมันสะอาดและเงานะฮะ สุนชัยนะครับทำเสียงสุนชัย ช่างออฟสุนชัย เป็นลาย paint เลย หน้าก็จะเป็น แปลงนะครับแปลงกิก้ามา กิก้า custom อันนี้ก็จะเป็นอักษรนูน มันจะออกโครเมียมไหมหรือว่าทองทองวะ แสงมันเหมือนจะเป็น โครเมียมดำๆหรือเปล่า มันจะเป็นโครเมียมดำๆนะฮะตัวโลโก้ custom เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโลโก้กิก้าแบบสีโครมนะฮะโครเมียม อันนี้จะเป็นอักษรนูนอีซู นูนหมดเลยนะฮะกิก้าอีซู custom เนี่ยอักษรนูนหมดเลย ส่วนกระจังหน้า ถ้ามองไม่ผิดผมว่ามันจะเป็นโคมลมดำนะ โครเมียมลมดำตัวซี่อ่ะ มองเหมือนมันคล้ายๆลมดำอ่ะมันไม่ใช่แบบ โคมปกติสีโคมปกติ ตุ๊กตามิชลินแท้นะฮะ กระจกเรียงแน่นครับ กระจก นาซา เราไฟไม่สปอตไลท์ครับ ตรงหน้าผาก2ชั้นเลยแล้วก็ตรงราวไฟข้างบนนู่น1ชั้น แล้วก็ชายหน้ากันชนอีก1ชั้นนะครับ บังฝุ่น โอ้โหบังฝุ่นออกสะใจมาก <laughs> โชว์น่องครับผมเนี่ยฮะโชว์น่อง ก็จะเป็นลาย ประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าจะเป็นลายที่แบบ เทพเจ้าป่ะของญี่ปุ่นป่ะแต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นแบบ ถือว่าเป็นความสิริมงคล มีความเป็นสิริมงคลของญี่ปุ่นอ่ะ คนญี่ปุ่นก็เชื่อว่ามันแบบมันมงคลอะไรเงี้ยคือแบบองค์ประกอบต่างๆในรูปยังไงนะ ไม่ว่าจะเป็นปลานกทะเลน้ำหรือว่าจะเป็นตัว เนี่ยฮะปลาประมาณนี้แบบอาจจะแบบความอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ของแต่งญี่ปุ่นนะฮะ นี่ฮะบันได2ขั้น แล้วก็เบ้าบันไดพร้อมเลย เบ้าบันไดโครเมียมฮะ เอสเตเลสดิเบ้าบันไดสแตนเลส กระทะชุบครับ แล้วก็มีครอบดุม ไม่ใช่ดิครอบน็อตครอบน็อตเป็นแบบวงแหวนเงี้ย เลี่ยมด้านข้างครับงานเลสเลี่ยมด้านข้างแล้วก็มียิงหมุดนะฮะสแตนเลส เงาเงา อันนี้ก็ขอบบังโคลน ซุ้มล้อบังโคลน อันนี้ก็เป็นแป๊บเลสกันถังน้ำมันนะฮะ โหบางฝุ่นนี่โอ้โหบางฝุ่นสะใจมากใหญ่ใหญ่ของฝุ่นนะ สปอตไลท์หน้าลุงครับ อันนี้ก็ มาเป็นโอ่งเลยลูกใหญ่มากครับท่อหม้อเตี้ยวครับประมาณ24นิ้วกว่าได้ ทีหลังต้องพาตลับเมตรมาด้วยแล้วดูทรงเนี่ย ลูกโคตรใหญ่เลยท่อจริงนะเนี่ยไม่ใช่ท่อหลอก มันมีรูระบายน้ำได้นะครับ รูว่านี่ไงรูอยู่ตรงนี้ รูระบายน้ำ เวลาน้ำขังอะไรเงี้ยมันได้ไปเข้าในมันได้ไม่เยอะเกิน ล้อหลังนะฮะ บางคนซุ้มล้อสแตนเลสครับแล้วก็มียิงหมุดขอบข้างด้วย ล้อชุบครับกระทะชุบ กระทะชุบดุมเหลืองแล้วก็หัวเพลาข้างเป็นโครเมียมนะฮะเป็นงานชุบโครเมียม เหมือนกัน ด้านท้ายก็จะมีท่อออกอีก6ปากนะครับฝั่งละ3ปาก เป็นท่อแฝดปลายประมาณ4นิ้ว นี่ประมาณ4นิ้วได้อยู่ ถ้าดูด้วยสายตานะ ไฟท้ายกรอบเลสครับไฟ LED กรอบเลส ประมาณนี้ ด้านขวาครับเนี่ยฮะท่อไอเสียออกตรงใต้ทางลม หม้อก๋วยเตี๋ยวออก7ใบ7ปาก ท่อไอเสียก็เดินสแตนเลสไปออกท้ายเลยครับ ประมาณนี้ นี่ ตัวลูกนะครับลาย paint ตัวลูกครับ ช่างออฟ ฝีมือจากช่างออฟนะฮะแล้วก็ ดีไซน์ออกแบบจากเท่าแก่นะฮะเท่าแก่พรชนก ลาย paint สวยมาก สวยจริงๆ สุดประเทศนะครับ คือโทนสีมันได้หมดเลยนะ อารมณ์ในรูปเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบช่วงแบบเย็นๆโพเพโพเพนะครับพระอาทิตย์จะตก ประมาณนั้นนะฮะ หรือไม่อาจจะเป็นช่วงเช้าๆแบบที่แดดส่องแสงกับท้องกระบอกนะฮะ แสงส้มๆหน่อยท้องกระบอกแสงก็จะประมาณเนี้ยถ้าของจริงอะ สมชายช็อปบ้านหลวง Modify บ้านหลวงช็อปสมชาย Modify แล้วก็KFC คนบ้าอุตาต้อง แล้วก็เราไฟปลอดไลท์นะฮะช่างเอิร์ธนะฮะ เราไฟปลอดไลท์จาก น้ำสมชายแล้วก็ไฟปลอดไลท์แล้วก็ระบบ ส่งสายเลยมันก็ช่างเอิร์ธ ช่างเอิร์ธไฟวุ่น เนี่ยสปอตไลท์หน้าลงครับ roll bar มีไม่กี่คันน้อยคันมากหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ที่ทำ แบบนี้นะฮะ ยิ่งลาย paint นี้ยิ่งสุดประเทศเข้าไปอีก ถ่ายรูปเลยดีกว่า แป๊บนะฮะ ลืมโทรศัพท์ เดินเอาโทรศัพท์มา ลืมไว้ที่รถเมื่อกี้ เอามาถ่ายรูปตรงนี้ โคตรเข้าตาเลยตรงนี้นะ ลองดูฮะ แป๊บแป๊บแป๊บ มันสวยจริงๆผมละชอบมาก นี่ฮะบังฝุ่นติดบังฝุ่นกันอยู่
ตัดแบบกระดาษแล้วก็ยัดเข้าไป เอาแค่นี้พอ แค่กระทงตัวเนี้ย
แล้วพรุ่งนี้เอาไหนลากไปเอาแม่มันลากไป เดี๋ยวมีรถมาทำท่อกันครับ
นี่กองท่อเก่าครับ เพียบ โอ้โหปลายนี่เหมาะเว้ย กี่ปากวะเนี่ย6 ปาก6 ปากออกข้างเหรอ โห สวยมาก เดี๋ยว ผมว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายเมื่อกี้มันไม่ลงตัวต้องถ่ายใหม่ อ๋อนี่มีจอดข้างในอีก อันนี้ก็จะเป็นพลอยชนกนะครับคันนี้น่าจะใช่ น่าจะเป็นรถพลอยชนก36เต้าเขียวเหรอ นี่จริงซะด้วยครับพลอยนกอะ คันเขียวนี่หว่า เขียวคือแบบเขียวแสบมากครับ สีแบบแสบเลมอน แต่ละคันบ้านนี้สุดจริง ดูมาชมบรรยากาศภายในอู่ดีกว่า อ๋อ นี่ไงช่างเอิร์ธ ช่างเอิร์ธไฟวุ่น ทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ยพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ทำอะไรครับวันนี้
ครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
ทำบูธหน่อย
อ๋อวัดบูธอ๋อติดบูธ
รถซิ่งต้องมีบูธหน่อย
เดี๋ยวแยกไปคลิปดีกว่า